ปีแต่เราจะเรียนแค่ครึ่งหนึ่งของหลักสูตรคือหนึ่งปีครึ่งระยะสั้น
ค่าใช้จ่ายจริงๆน่าจะแจ้งไว้ ค่าใช้จ่ายเนี่ยน่าจะแจ้งไว้สักนิด
อ๋อได้ได้ยินดีค่ะยินดี
นะเพราะเรายังไม่ได้แจ้งค่าใช้จ่ายประวัติไว้
ส่วนปวชปวสเรียนจริงๆสองปีใช่ไหมคะเราก็เรียนครึ่งหนึ่งของหลักสูตรก็คือหนึ่งปีจบเหมือนกัน เขาเรียกว่าหลักสูตรเทียบโอนคือทำงานแล้วแล้วเอาประสบการณ์ทำงานมาเทียบโอนต้อง เก่งมาแล้วอะค่ะถ้าจะเรียนคอมก็ต้องมีความรู้พื้นฐานด้านคอมเหมือนอาจารย์บางท่านเนี่ยอาจจะใช้คอมเก่งกว่าครูคอมด้วยซ้ำแต่บางทีอาจจะไม่มีความวุฒิคอมอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะเราก็จะปรับตรงนี้เรื่องค่าใช้จ่ายสมัครแรกเข้า สองพันห้าร้อย บาทให้เด็กเตรียมมาเลยค่ะ นะถ้าวันมาสมัครและอาจารย์ก็เบิกนั่งรอเด็กเขียนมาสมัครและอาจารย์ก็เบิกกับครูแนะแนวได้เลยค่าแรกเข้า สองพันห้าร้อย แล้วจ่ายรายเดือนปวชเดือนละ หนึ่งพันแปดร้อย บาท เราจะไม่ให้จ่ายเป็นก้อนนะคะบางวิทยาลัยเนี่ยจะเห็นไหมคะเวลาเรียนมหาลัยศรีปทุมหรืออะไรเงี้ยจ่ายเป็นก้อนเลย สามหมื่น เราไม่เราให้เด็กจ่ายเป็นรายเดือนปวชจ่ายเดือนละ หนึ่งพันแปดร้อย บาททุกเดือนเรียนสิบแปดเดือนปีครึ่งสิบแปดเดือนก็จ่ายสิบแปดเดือน ปวส สองพันสามร้อย บาทต่อเดือน นะคะเป็นหลักสูตรผ่อนจ่ายอย่าเอาเงินหมื่นสองหมื่นมาโปะอะไรอย่างเงี้ยเราเรามีนโยบายคือเราช่วยเหลือไม่ใช่ว่ามาซ้ำเติมว่าเอาเงินก้อนมาแต่เราคือนโยบายช่วยเหลือ
แรกเข้าเท่ากันใช่ไหมคะ
นะคะปวช หนึ่งพันแปดร้อย บาทสิบแปดเดือนจ่ายทุกๆเดือนปวสจ่าย สองพันสามร้อย บาทสิบสองเดือน นะคะเป็นหลักสูตรผ่อนจ่ายบางคนบอกว่าอาจารย์ขาบางมีมีนะคะเดี๋ยวบางคนอาจารย์ขาบ้านหนูรวยแต่หนูไม่ตั้งใจเรียนหนูจ่ายหมดเลยได้ไหมยินดียินดีนะคะเด็กบางคนแบบมาพูดอย่างนี้เราก็หัวเราะนะเราบอกว่ายินดียินดีรับ นะคะน้อมรับเลยนะคะในตรงนี้ฝากอาจารย์ทุกท่านด้วยนะคะขอบคุณค่ะ